Hello สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขานะคะรู้สึก ยังไงนะคะกับการที่เดินจากไปนะคะ คือซิตั้งหัวข้อคลิปนี้ไว้นะคะว่าเป็น คำสารภาพ ของเขานะคะ เขาในที่นี้คือคนที่เดินจากไปนะคะ พอดีว่ามีคนส่งหัวข้อมาและเห็นว่าน่าสนใจนะคะ ก็เลยเอามาทำเป็น random นะคะในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ สิบ สิบ นะคะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ รอได้เลยนะคะ มีราคาพิเศษนะคะ ในช่วงเวลาเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะใน Community นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไพ่ที่ซิใช้เป็น deck นี้นะคะ The Lover's Path Tarot นะคะ ก็ถือว่าเป็น deck ที่น่ารักนะคะ อ่านง่ายนะคะ ให้ energy ดีๆ ทุกๆ ครั้งที่เราหยิบมาใช้กันเลยนะคะอ่ะ มาเริ่มกันนะคะ อันดับแรกก็คงต้องดูก่อนว่า คนที่ เหมาะนะคะกับการที่จะดูคลิปนี้หรือว่าเป็นคำใบ้ของเอ่อคำทำนายนี้นะคะ มีเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ คำใบ้เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ใบแรกออกมาเป็น Judgment นะคะ Four of Cups นะคะ Nine of Cups นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย Three of Wands นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันกันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ไม่ว่าเรากับเขาเนี่ยจะรู้จักกันมานาน หรือเปล่า ก็ตาม แต่ลึกๆเรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับคนคนนี้มากๆเลยนะคะ มีความรู้สึกดีกับเขามากๆนะคะ มีความรู้สึกว่าเรากับเขามีสายใยเชื่อมต่อกันในแบบที่ผูกพันมากๆ บางคนอาจจะรู้จักกันได้แค่ไม่นาน แต่มีความรู้สึกว่าผูกพันกับคนนี้มากเหลือเกินนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้สามารถเติมเต็มให้คุณรู้สึกสุขทั้งหัวใจนะคะ ออกมาเป็นเก้าถ้วย คือถามว่าสุขไหม ความสุขนะมันมี แต่ว่ามันก็ไม่สุดนะคะ ในความสุขนี้มีความเศร้าปนอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เจอเป็นปัญหาเดิมๆนะคะ ที่แก้ไม่ได้ หรืออาจจะหมายถึงเขาไม่แก้ เราไม่แก้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้มีปัญหากันอยู่บ่อยครั้งนะคะ ถึงแม้ว่าเรากับเขาเนี่ยจะมีความคาดหวังให้กันและกันสามารถที่จะแบบจับมือกันไปถึงอนาคตได้ แต่ด้วยปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะบั่นทอนความรู้สึกดีๆออกไปนะคะ ยิ่งเดินทางไกลขึ้นมากเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งมีเรื่องบั่นทอนไปด้วยเนี่ย ความรู้สึกดีๆมันก็ค่อยๆลดลง ลดลง ลดลงนะคะ หรืออีกในกรณีหนึ่งคือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไปๆกลับๆกันอยู่ตลอดเวลา คือมามาหายๆนะคะ เขาอาจจะมาคุยกับเราบ้าง เราอาจจะกลับไปคุยกับเขาบ้างนะคะ แล้วก็ แต่ละช่วงเวลาในการที่กลับไปคุยกันมันเหมือนมันไม่ มันไม่ใช่จังหวะที่ดีเลย บางครั้งบางทีเรากลับไปคุยเขาอาจจะมีใครของเขาอยู่แล้ว หรือเขากลับมาคุยเราก็อาจจะมีคนที่เราชอบมากกว่าเขาอยู่แล้ว ก็เลยทำให้เหมือนมันยังไม่มีโอกาสที่จะให้ได้สานความสัมพันธ์ในเชิงที่ว่า ไปต่อข้างหน้าได้นะคะ สาเหตุอะไรทำไมเขาถึงเงียบไปคะ Strange นะคะ Eight of Coins นะคะ Four of Wands นะคะ แล้วก็ Princess of Cups เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะไป กันต่อได้ เนื่องจากว่าหนึ่งตัวเขาเองอาจจะ มีคนที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะ มีแฟนอยู่แล้ว มีภรรยาอยู่แล้ว จะต้องรับผิดชอบกับความสัมพันธ์นั้น หรือสอง เขามองว่าเรื่องปัญหาที่เรามีกันน่ะ มันไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสุขสงบได้ แล้วเขาอะ ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาระหว่างทางในแบบเนี้ย เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันอยู่กันแล้วมันแฮปปี้มันสงบสุข มากกว่านะคะ คือไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองก็เหมือนกับว่าตัวเขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเป็นไปไม่ได้ ก็เลยเลือก ที่จะเงียบไปนะคะ เลือกที่จะแบบ พยายามห่างไป เขามีอะไร อยากจะบอกไหมคะ คนที่เขาหายไปเนี่ย เขามีอะไรอยากที่จะบอก ไหม อยากจะบอกว่าตัดสินใจดีแล้วนะ เขาตัดสินใจดีแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราว ทั้งหมดทั้งมวลนี้ โดยอิงจากความจริง และสิ่งที่เป็นไปได้ ถ้าสมมติว่าตัวเขาจะต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง เขาก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องรับผิดชอบสิ่งนั้น คือก็ไม่ปฏิเสธความจริง ก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำต่อไปนะคะ หรือถ้าสมมติว่าปัญหามันมาจากเรา มันมาจากตัวคุณเอง เขาก็อาจจะยอมรับแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้มันคงแก้ไขไม่ได้ คือค่อนข้างที่จะอยู่ในสภาวะของการที่แบบยอมรับความจริงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือเขายอมรับความจริงทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขายังรู้สึกดีกับคุณเหมือนเดิมนะคะ ความรู้สึกดี ความทรงจำดีๆทุกอย่างมันยังคงอยู่ในใจของเขา แต่เขาก็ต้องบอกตามตรงว่าเขามองไม่เห็นหนทางที่เราทั้งคู่จะไปต่อด้วยกันได้ เขาพยายามคิดแล้วหรือพยายามหาทางออกให้กับสิ่งนี้แล้ว แต่ เขาก็มองว่ามันก็ดูยังเป็นไปไม่ได้อยู่ดี แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะในตอนนี้ ในใจน่ะ รู้สึกผิดนะคะที่ อยู่ดีๆหันหลังตัดสินใจเดินออกมาทำเหมือนกับเป็นคนหนีปัญหา แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้เขามาเผชิญหน้ากับคุณแล้วก็บอกคุณว่าเขาจะจากไปเขาก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าความรู้สึกดีๆมันก็ยังมีอยู่ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาได้เจอหน้าคุณอีก เขาอาจจะใจอ่อน หรือเขาอาจจะไม่กล้าที่จะทำ มันไม่ได้เหมือนคนที่แบบหมดใจแล้วก็จากไปอะค่ะ เหมือนคนที่แบบจำนนต่อความจริงบางอย่างแล้วก็ต้องจากไปมากกว่านะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ ความคิดถึงยังอยู่ตรงนั้นเสมอไม่เปลี่ยนไปนะคะ อะไรที่เคยบอก ก็ยังเป็นอย่างนั้น ถ้าเขาเคยบอกว่าจะคิดถึงคุณเสมอ เขาจะยังคิดถึงคุณอยู่เสมอ นะคะ เขายังตัดใจจากคุณไม่ได้หรอกนะคะ แล้วก็ยังเสียใจนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่การตัดสินใจแบบนี้ การที่เขานิ่งเงียบหายไป เขามองว่าอาจจะดีแล้วสำหรับคนสองคนทั้งเราแล้วก็เขา การเดินหน้ากันต่อไปอาจจะทำให้เราทั้งคู่ไม่หลงเหลือความรู้สึกดีต่อกันเลยก็ได้ เขาไม่อยากเห็นในวันที่เรากับเขาจะต้องมาเกลียดชังกัน หรือว่าจะต้องมีเรื่องโกรธแค้นเคืองใจกันนะคะ มุมเขาคือเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เขาอยากให้เรา ยังคงมีความรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้คุยกันแล้ว แม้จะไม่ได้มีกันและกันแล้ว แต่ก็ยังอยากให้ยังรู้สึกดีๆต่อกันอยู่นะ โอเค เซตสุดท้ายนะคะ เขา อยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ อืม บางคนนะคะ เขาอาจจะ ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณตั้งแต่แรกนะ แล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่สามารถโกหกคุณได้ต่อไปแล้ว ก็เลยเลือกที่จะจากไปนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือ เขาก็อาจจะไม่ใช่คนที่จริงใจกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกในตอนที่อยู่ด้วยกัน แต่ความรู้สึกเขาอะมันจริงนะ คือเขารู้สึกดีกับคุณมากจริงๆ เขามีความสุขกับคุณมากจริงๆ และเขารู้สึกผูกพันกับคุณมากจริงๆ และเขาเชื่อว่าต่อให้เราจะไม่ได้คุยกัน เขาเองก็ยังจะนึกถึงคุณอยู่ หรือเขาเองก็ยังคงจะมีคุณอยู่ในใจ มองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ บางคนก็ยังส่องดูแต่ว่าไม่มีการ take action อะไร เขารู้ว่าเขาควรที่จะอยู่ห่างไกลจากคุณ บางคนนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นคนที่อันตรายต่อความรู้สึกคุณ ถ้าเขาอยู่ใกล้คุณมากเกินไป สิ่งต่างๆที่เขาเป็นก็อาจจะทำร้ายตัวคุณ หรือว่าทำร้ายความรู้สึกของคุณ ซึ่งเขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ เขายังอยากให้ตัวคุณยังเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง แล้วก็ยังอยากให้คุณมองเขาในแง่ดีอยู่บ้าง เผื่อที่ว่าในอนาคตถ้าสมมติว่าคุณหวนมานึกถึงเขาอีก ก็ยังอยากให้คุณนึกถึงเรื่องดีๆ หรือความดีของเขา บางคนเขาบอกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้ขลาดนะคะ เกินกว่าที่จะพูดความจริง หรือว่ายอมรับความจริงนะคะ เขาอาจจะไม่กล้าพอในการที่จะออกมาเผชิญหน้ากับความจริง หรือว่าพูดความจริงให้คุณได้รู้ ได้ฟัง หรือว่าได้เข้าใจ การหลบหนีไปในแบบเงียบๆนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาพอที่จะทำได้มากที่สุดนะคะ เขารู้ว่ามันอาจจะค้างคา แต่การที่จะให้เขามาพูดความจริงกับคุณ เขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เขาทำไม่ได้เช่นเดียวกัน อืม ประมาณนี้นะคะ สำหรับ แรนดอม นี้ ซึ่งมองว่าคนคนนี้เนี่ยยังรู้สึกดีกับคุณล่ะค่ะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันความรู้สึกของเขาอะไม่ได้โกหกหรอก เขาก็รู้สึกดีกับคุณนั่นแหละ แต่ว่าความจริงบางอย่างในชีวิตของเขาที่เขาปกปิดเอาไว้อะ ถ้าปกปิดมาตั้งแต่แรกอะ โกหกมาตั้งแต่แรก ยังไงซะมันก็ยากอะที่จะทำให้อะไรหลายๆอย่างมันถูกต้องได้ แต่ก็ถ้าเริ่มมามันก็ผิดแล้วอะนะคะ เพราะฉะนั้นเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ บางคนยังแอบส่องแอบดูแอบถามแอบสืบอยู่ไกลๆนะคะ แต่ว่าไม่มีการ take action อะไร เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้อยากทำให้ความสัมพันธ์มันยุ่งเหยิงไปมากกว่านี้ คุณกับเขาผ่านเรื่องราว เสียความรู้สึกกันมาหลายครั้งมากๆนะคะ แล้วก็เขารู้ว่าสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากเขา และเขาไม่อยากที่จะให้วงจรนี้มันดำเนินต่อไป อยากที่จะหยุด อยากจะพอแค่นี้ ถึงแม้ว่าเราทั้งคู่อาจจะเสียใจ แต่เขาก็มองว่าหยุดไว้แค่นี้ดีกว่านะคะ เอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ